ขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้เรานำมังงะสนุกๆมาทำ สามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจน้องแมคแปลมังงะได้เลยนะครับ รีบไปดูทางนั้นเร็ว มีอะไรงั้นเหรอ ทองคำ นั่นมันทองคำนี่นา คนที่เอาชนะอัศวินไปห้าสิบคนด้วยตัวคนเดียว กำลังโปรยทองคำกับอัศวินอยู่ อัศวินจงเจริญ
เจ้า เกร เจ้าทำอะไรอยู่นะ
เอาสมบัติพวกนี้ไปแบ่งให้คนจนยังไงล่ะ ฮ่าฮ่า
เรื่องมันเกิดขึ้นจาก ดวงจันทร์สีเงินคือสัญลักษณ์แห่งความโชคดี พวกเราได้มาพบกันใต้ดวงจันทร์สีเงิน ดังนั้นข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นอัศวินดาราเงิน ขอโทษด้วยที่ข้าไม่อาจจัดวิธีแต่งตั้งเป็นทางการได้ เจ้าจะยอมต่อสู้ไปพร้อมกับข้าหรือไม่ อัศวินของข้า
ครับ ข้าจะต่อสู้ร่วมกับท่าน
นี่คือห้องที่คุณหนูได้จัดเตรียมไว้ให้ อัศวินดาราเงินที่เข้าพล เชิญพักผ่อนได้ตามสบายเลยค่ะ
ครับ
เฮ้ย โลกใบนี้มันบ้าไปแล้ว วิญญาณร้ายกลายเป็นอัศวิน
ฮึ่มฮึ่มข้าได้เป็นอัศวินแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าข้าได้เป็นอัศวินแล้ว
เสียงหัวเราะเมื่อกี้สยองชะมัด
ฮู้ ตั้งสติก่อน ในฐานะที่เป็นอัศวิน ข้าจะต้องตั้งใจเรียนรู้ทุกสิ่งอย่าง ข้ามีเวลาไม่มากแล้ว
เอาเถอะเอาเถอะ นั่งอ่านหนังสือเงียบๆไปเลย ข้าจะนอนแล้ว
อย่าเพิ่งนอนสิ เจ้าต้องมาช่วยข้าวางแผนก่อน อัศวินในหนังสือมักจะนำทรัพย์สมบัติของตัวเองไปแบ่งให้กับคนจน แล้วข้าจะไปตามหาคนจนและทรัพย์สมบัติได้จากที่ไหน
ฟังนะ คนจนที่ว่าก็คือ คนกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีเงินทองมากพอ ไม่ใช่ชื่อเรียกของใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าเทียบกับเขาแคสเปอร์แล้ว ทุกคนก็ถือว่าเป็นคนจนกันหมดนั่นแหละ ส่วนทรัพย์สมบัติในวังก็มีอยู่ตั้งเยอะแยะ เจ้าก็ไปหาดูแล้วกัน นี่เจ้าไปปล้นของเขาแคสเปอร์มาจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
ยังจะยิ้มได้อีก เจ้าบ้าเอ้ย
อีกด้านหนึ่ง ห้องทำงานชั่วคราวของไอรีน
พวกเจ้ามาหาข้าแต่เช้าเลย มีอะไรหรือเปล่า โรเบิร์ต ฮอน
คุณหนูเชื่อใจอัศวินคนนั้นจริงๆเหรอครับ
เจ้าเองก็เห็นกับตาแล้วนี่นา เขามีความกล้าหาญแค่ไหน
แต่พวกเราไม่รู้ทั้งตัวตนและอดีตของเขาเลยนะครับ เขาไม่กล้าที่จะถอดหมวกอัศวินลงมาด้วยซ้ำไป ถ้าหากว่าเขาเป็นคนของพระราชาล่ะก็
ถ้าหากว่าเขาเป็นคนของคิง ข้าก็คงไม่ได้มานั่งคุยกับพวกเจ้าตรงนี้แล้วจริงไหม
เออ เราไม่ควรเชื่อใจคนที่น่าสงสัยครับ
โรเบิร์ต เจ้าเป็นองครักษ์ที่ข้าไว้ใจ ดังนั้นอย่าพูดถึงเรื่องนี้อีก
แย่แล้วครับคุณหนูไอรีน อัศวินดาราเงิน อัศวินดาราเงินเขา เขาขโมยทรัพย์สมบัติของเขาแคสเปอร์ไปยกคลังเลยครับ คุณหนูเป็นอะไรหรือเปล่าครับ สีหน้าดูไม่ดีเลย
ข้าไม่เป็นไร ตอนนี้เกรย์อยู่ไหน ข้าอยากจะไปหาเขา
คุณหนู เดี๋ยวสิครับ วางดาบในมือลงก่อน